บุรีรัมย์ คนไหนหน้าตาดีขอเป็นผู้ชายหนึ่งคนวิ่งลงมาเอาเสื้อได้เลยนับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสาม ขอต้อนรับท่านเนวินด้วยนะครับวันนี้ครับโอ้โห ขอต้อนรับท่านนะครับวันนี้ครับ นำลูกทีมลงสนามไปวอร์มแล้วนะครับ หรือคนบุรีรัมย์บอกว่าไม่มีใครหน้าตาดีกว่าท่านเนวินครับ ขอต้อนรับนักกีฬานะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนนะครับ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้นักกีฬาเขาลงก่อนครับในฐานะที่หน้าตาดีกว่าดีกว่า เอ็ม ซี นะครับ อ้าวคนบุรีรัมย์ว่ายังไงหนุ่มหล่อหนึ่งคนมาเอาเสื้อสารคาม มายังมายัง โอ้โหวิ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมันมั่นใจหรือว่ามันหล่อที่สุดในบุรี นะฮะถามชื่อนิดนึงชื่ออะไรครับ
นุครับ
คุณนุนะครับคุณนุถามจริงนะฮะอายุเท่าไหร่ครับ
อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ รอบเอวก็ สี่สิบเอ็ด นิดๆนะครับ
โหวัดรอบเอวสี่สิบเอ็ดนะครับขอบคุณมากๆนะฮะวันนี้คุณนุเดินทางมาออกมาตั้งแต่กี่โมงครับ
ออกมาตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงครับ กลัวไม่เห็นทีมชอบของบุรีรัมย์ครับ
เอาได้ข่าวว่าออกมาตั้งแต่เมื่อวานตอนหกทุ่มนะครับมาเที่ยวที่สารคามคืนหนึ่งไม่ใช่เหรอฮะ
บ้านผมก็อยู่สารคามนี่แหละ
นะ <laughs> นะฮะอ้าวนะครับแจกเสื้อไปมอบเสื้อไปเลยฮะในฐานะที่เป็นคนหน้าตาดีกล้ามานะครับ อะไรฮะขอ เอ็กซ์ แอล นะครับในเมื่อ เอว สี่สิบเอ็ด